ผมอยู่ที่ร้าน ขายเครื่องดื่มส้มตำประจำหมู่บ้านชื่ออะไรครับผม
ส้มตำหน้าบ้าน
ร้านส้มตำหน้าบ้าน
จ้ะ
อ๋อ และนี่นะเป็นบริเวณภายในนะครับ เป็นสวนเล็กๆ จัดได้น่ารัก ให้ดูข้างนอกก่อน พามาเที่ยวนะ นี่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  นี่ ให้ดูไอเดียในการจัดสวน เขาก็จะมี เหมือนที่เลี้ยงปลา มีปลาหางนกยูงนะครับ มีลองหรือบ่อกลมๆ ผมตอนเด็กๆผมเรียกลองนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าคำนี้ได้มาจากยังไง แต่เป็นเหมือนบ่อ คือ ถังถังถังวง ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ นี่เขาปลูกต้นไม้น้ำนะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะใช้ อิฐแดง ไม่ใช่อิฐแดงอิฐมอน แต่เป็นอิฐสีแดงที่มันมีรูๆนะครับ มาเรียงพื้นแล้วข้างบนก็จะใช้ สแลนที่ปลูกผักปลูกต้นไม้ที่กันแดดนะ มันจะมีแบบ หนามากกับแบบบางๆ คือถ้าหนามากก็จะแดดลงน้อย ถ้าบางๆก็จะแดดลงเยอะ อันนี้น่าจะเป็นแบบค่อนข้างหนา เข้าไปดูข้างใน ก็จะมีต้นอันนี้ ไม่แน่ใจ กวักเงินกวักทองป่ะ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ต้นอะไร
อันนี้มันชื่อต้นอะไรนะลืมไปละ
อะไรแบบ ถ้วยทองอะไรป่ะ
ฮะ
อะไรมีทองทองป่ะ
อะไรนะไอ้กุมารทองอะไรนั่นแหละค่ะ
เอาเป็นว่าจำไม่ได้ <laughs> โอ้ต้นนี้น่ารัก อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นว่านขายบ้านอาทิตย์ดวงอาทิตย์หรือเปล่ามันจะมีดอกนะแต่ช่วงนี้มันไม่ออกดอกดอกสวย
สวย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  อ่ะพาดูสวนดูต้นไม้ แล้วก็มีโต๊ะเห็ด อันนี้พันกว่าบาท
พันสาม
ที่นี่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ใกล้เขื่อนแม่งัดประมาณห้ากิโลเมตร ก็อันนี้จะเป็นมุมที่คนมากินส้มตำดื่มน้ำมานั่งได้เลยตรงนี้นะครับ นี่น่ารักดี นี่นะ ผมมาสั่งโกโก้ปั่นหนึ่งแก้ว เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เส้นหมี่เหลือง อันนี้ก็จะมี ไอ้นี่คนเหนือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกลมๆเนี่ยคนเหนือเรียกว่าอะไร
บ่อบัว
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 อ๋อ
เลี้ยงบัวมีปลาปลากินกินยุงอ่ะกินยุง
อ๋อ ให้มันกินยุงนะ แล้วแล้วได้ผลไหมกินยุงได้ไหม
กินยุงมันกินไข่ยุงมันจะไม่มียุงลายแพร่มันจะกินไข่ยุงนะถ้าเราเอาถ้าเราเอาน้ำปล่อยนะเราต้องมีปลาพวกนี้
อ๋อ อ๋อได้ผลใช่ไหม
เรียกปลาหางนกยูง
หรือว่าก็มียุงบ้าง
อืมแต่ถ้ามีบ่อนี่มีในนี่มันจะไม่มีไข่ยุงเลยนะ
มันกินหมดเลยเหรอ
มันกินถึงเอามาไว้มันหมดไง
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับ
ถึงมามีทุกบ่อไง
อืม อ๋อ ต้องมีหางนกยุงนะ อ๋อ ต้นไม้หลายต้น อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ต้นไอ้กุหลาบหินสีเหลือง
อ๋อในสวนนี้มีต้นอะไรแปลกๆช่วยแนะนำหน่อย
ไม่
พาคนดูต้นไม้
อะไรมันจะมีอะไรมีกุหลาบหินมี
ฮะ
มีสีเรือนในเรือนนอกเขามีแค่เนี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นของมงคลเนาะ
อืม ครับก็อันนี้ก็ใช้วิธีแบบทำปูนกลมๆ แล้วก็ เอาหินกรวดซื้อมาโรยหินคลุกซื้อมาโรยเข้าท่าเป็นทางเดินเข้าร้านตอนฝนตกก็ไม่เปียกเท้านะไม่เปื้อน
มันยังทำไม่เสร็จ
อันนี้บางต้นก็ปลูกแทรกเอาหินทับไปเลยเออก็สวยดีเนาะ
มันยังทำไม่เสร็จ
อ๋อนี่ยังไม่เสร็จนะ
ตรงนี้ว่าจะทำ
เปิดเปิดเปิดร้านมานานหรือยัง
มันได้สักสองสามเดือนแล้วมัน
อ๋อเหรอผมไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงนี้
พวกนี้ พวกนี้มันจะต้องทำใหม่เพราะมันเป็นเนี่ยมันมีขี้มอดอืมเป็นขี้มอด
จะทำหลังคาใหม่ มีมอดกิน
เรากลัวมันโดนอาหารเวลาลูกค้ามากินมันไม่ดี
อ๋อครับครับก็เลยต้องเอาพลาสติกมารองอีกทีหนึ่ง
เออต้องทำว่าจะทำเป็นอะไรนะอันนี้ต้องรอรอรอไม่เงิน
อืม ทำเป็นกระเบื้อง
ใช่ต้องปูนแล้วจะมีแค่นั่งตรงนี้
หลังคากระเบื้องเนาะ อ๋อคือเขาเดี๋ยวจะขยายกิจการ
แค่นั่งใช่เป็นแค่แล้วที่เป็นแค่แล้วแค่ตรงกลางเป็นที่นั่ง
เพิ่มที่นั่ง ครับผม
มันแค่นั่ง
อ่ะ แนะนำร้านเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอยู่นอกร้าน
อ่า
<laughs> อันนี้ต้นลำไยนะครับต้นลำไย อันนู้นก็ลำไยใช่ไหมครับหรือไม่ใช่
มะม่วง
อ๋อนี่มะม่วงนะมะม่วงอะไร
มะม่วงใหญ่นะมะม่วงยำที่เขาใช้ยำนะลูกเป็นกิโลกิโลเลยนะเนี่ย
อ๋อเปรี้ยวๆใช่ไหม
มีแค่นี้
ลูกใหญ่แต่เปรี้ยวใช่ไหม
ไม่เปรี้ยวจืดเขาใช้ยำ
ใช้ยำเอายำไม่เอาเปรี้ยวๆเหรอ
ยำมันเป็นมะม่วงจืด
อันนี้ก็สวยนี่ต้นอะไรเนี่ยใบอย่างเงี้ย
ชมพูนาง
ชมพูนางครับ อ่ะไปไปดูนอกร้านด้านนู้นก็คือต้นไม้ที่ปลูกไว้นะประดับสวนนะ มีศาลพระภูมิด้วยนะครับ อืมเขาก็จะมีบ่อ บ่อเลี้ยงปลานะ หางนกยุงนะ เกาะน่ารักดีพื้นก็ใช้หินแดงๆเนี่ยมาเลี้ยงเลยนะครับผม ก็เข้าท่าดี ปลาหางนกยุงนี่ต้องให้อาหารไหม
นี่จ้ะ
ต้องให้เนาะ ไม่พอนะในบ่อไม่พอนะ ปิดประตู นี่โอ้กุหลาบสวยนะครับผม นี่นะ มีแล้วขนมมีไหมไทยากิเนี่ยมีไหม
ขนมมีมันตอนนี้ไม่ได้ทำอ่ะเพราะมันมันทำไม่ทันแต่ทำอยู่
ยังไม่ได้ทำตามป้ายนะครับอันนี้ ส้มตำยกครกนะครับผมจะไปยกทำไมให้มันเมื่อยทำไม
<laughs> อ่ อร่อยอยู่นะ
แซวเล่น
เป็นสูตรอร่อยเขา
อันนี้ จะมีกาแฟชามะนาวเฉาก๊วยนมสดโอเลี้ยง
มีหมด
อ่ะเส้นทางนี้คือตำบลบ้านเป้า
เส้นทางบ้านเป้าทางผ่านไปบ้านเป้า
ถ้าคนจะมาเที่ยวหาแวะกินเปิดกี่โมงวันไหนถึงไหนครับ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลย
ตั้งแต่เก้าโมงไปจนลูกค้าไม่มานั่นแหละ
อ่าขอเบอร์ติดต่อถ้าไม่กลัวมิจฉาชีพโทรมาป่วน เผื่อเผื่อเขาจะมาหา
อ๋อ
ร้านตั้งจี พี เอส ไว้ไหม
ไม่มีอะค่ะ
อ่ะเอาเบอร์เบอร์มา
ศูนย์หก ห้าสามหนึ่งแปดแปดห้าศูนย์เก้า
ครับหลักๆคือชื่อชื่ออะไรนะ
ชื่อพัด
ชื่อพัดหลักๆขายอะไรนี่นี่นี่น้ำเต็มเลยนี่นี่
น้ำเป็นน้ำผลไม้ปั่นทุกอย่างทุกๆเมนูยี่สิบห้าบาท
น้ำผลไม้ปั่น ทุกเมนูยี่สิบห้าบาทเท่านั้นมีขนมขบเคี้ยว
มีขนมหลอกเด็กด้วย
หลอกเด็กๆด้วยนะครับถ้ามีเด็กๆมาไม่ร้องไห้นะครับ
หลอกเด็ก
แล้วก็มีชาตรามือเน็ตกาแฟกาแฟและโกโก้ใช้ยี่ห้ออะไร
โบราณ โกโก้ใช้ของอันนี้แหละ
ของตามือเนี่ยนะอ๋อ
เออของเออตาม เป็นโกโก้ตามม้าบิน
มีมีกระปุกไหม ฮะ
เออมัน
ขอดูหน่อย
มันได้เอามาใส่หมดแล้วน่ะมันมันต้องฉีกเป็นถุงเอาเป็นถุงเป็น
อ๋อตาตาม้าบินเหรอ ตาม้าบินหรือตามือ
เป็นเป็นตามมือผสมม้าบินเอามาใส่
ตามือผสมกับม้าบิน
พวกนี้จะ พวกนี้จะผสมกันหมดถ้าไม่ผสมมันจะไม่สีไม่สวย
อ๋ออ๋อ อ๋อครับครับ
ต้องผสม
ครับก็คือพอเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโกโก้ใช่ไหมใส่กระปุกอย่างเงี้ยนะ
ต้องผสม อืมอืมมันต้องผสมไม่ใช่ต้องผสมเป็น
อ๋อก็อร่อยนะที่นี่
ให้มันผสม
ก็ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ทุกเมนูปั่นปั่นด้วยปั่นยี่สิบห้าบาททุกเมนู
ปั่นหรือไม่ปั่นก็ยี่สิบห้าบาท โอ้ไม่แพงเลยนะครับผมแล้วเมื่อไหร่จะลดราคาลงอีกครับ
อ๋อไม่ลดละ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ลดละ
อันนี้ถือว่าถูกมากเลยนะ
ถูกมาก
ใช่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 
กำไรไม่ค่อยได้อะก็เลย
ตรงนี้ถ้าคนมาเที่ยวเขื่อนแม่งัดจะแวะผ่านต้องมาอย่างไง
ก็ลงมา ต้อง
บอกคร่าวๆหน่อย
ถ้ามาต้องถ้ามาเขื่อนแม่งัดนะถ้าจะไปทางอบตบ้านเป้ามันก็ผ่านอยู่ดีแหละ
ครับ ครับ
ผ่านมันต้องเลยมันต้องผ่านบ้านอยู่ดี
อืม
อบตบ้านเป้าเราไปบ้านเป้ามันก็ต้องผ่านอยู่ดีอ่ะ
อืม
ต้องผ่านเพราะว่ามันต้องเห็นชัดอ่ะเห็นเนี่ยเป็นรูเป็นเทนสีฟ้าหน้าบ้านชัด
เอาเป็นว่าตั้งพิกัดมาที่วัดป่าตึงงาม
ใช่วัดป่าตึงงาม
ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตง
ใช่ ใช่
จังหวัดเชียงใหม่ก่อนถึงวัดประมาณสักห้าร้อยเมตรเนาะ
ใช่ตรงนี้ถึงตรงนี้ต้องห้าแล้วเมตร
ห้าร้อยเมตรมองด้านขวา
เห็นเต็นท์สีฟ้าตั้ง
อ่ะเดี๋ยวพิกัดหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้ บ้านผมก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ก็ วันนี้ก็ขี่จักรยานมาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆนี่นี่นี่นะหน้าร้านเป็นอย่างนี้นะเอาเป็นว่าเห็นรั้วแดงๆเนี่ยคือทางนี้มาจากทางเขื่อน เห็นรั้วแดงๆเนี่ย แวะจอดได้เลย โอเค Richok ชวนชิมส้มตำนี่มีส้มตำอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ขายเมนู
อ๋อ ส้มตำปลาร้านะครับเพราะว่าทำงานหนักมันเมื่อยล้าแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาร้า
สี่สิบบาทส้มตำปลาร้าตำไทยสี่สิบ แล้วก็จะมีตำปูปลาร้าหมูยอห้าสิบตำปูปลาร้าไข่เค็มห้าสิบตำป่าห้าสิบตำป่าเป็นยังไงเอ่ยพอดีผมไม่ใช่คอส้มตำ
ตำป่าก็มีเล็บมือนางหมูยอหน่อไม้
อืม
อ่าใส่เส้นใส่เส้นขนมจีน
ครับ
ใส่เส้น มะกอกนิดนึง
อืม
แล้วก็มีมีเม็ดผักกระถินอะไรพวกเนี้ยอืมใส่เข้าไป
ครับผม
ถ้าใส่หอมแดง
ครับ
ใส่อันนี้ใส่พวกนี้แหละมันคือตำป่าถ้ามันแล้วอะไรแต่เราจะเอาอะไรใส่
โอเค ครับ
แต่หลักๆมันต้องมีเล็บมือนาง
ก็อันนี้อร่อยเคยกินแล้วเคยซื้อแล้ว
อืม
อ่ะบอกเบอร์อีกครั้งหนึ่ง
อะไรนะ
บอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์หก
ครับ
ห้าสามหนึ่งแปดแปด ห้าศูนย์เก้า
ครับ ชื่อพัดนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะเชิญนะคะ
แล้วไว้ค่อยมาพามาเที่ยวใหม่ ครับผมสวัสดีครับ